ช่างเป็นความบังเอิญที่น่าสนใจ
นี่มันอะไรกันเนี่ยคริสนั่นเธอใช่ไหม โอ้พระเจ้าคริสตอนนี้เราอยู่เนี่ยกันเนี่ย ยังไงก็เถอะ รีบหาทางออกจากที่นี่กันดีกว่า
Howdy ฉันฟลาวี่ ฟลาวี่เดอะฟลาวเวอร์ ดูเหมือนเธอจะเป็นเด็กใหม่ใน Underground นี่ใช่ไหมล่ะ
เออ
ดาลี่ เธอต้องสดสดมากแน่ๆเลย ต้องมีใครบางคนที่ต้องสอนเธอว่าที่นี่ทำงานยังไง
ต้องมีใครสักคนหนึ่งมาสอนแกว่าอย่ามายุ่งเรื่องของคนอื่น
เฮ้ย นั่นไม่ใช่วิธีการพูดกับคนแปลกหน้าใจดีเลยนะ
แล้วจะทำไม จะมายุ่งกับพวกเราแล้วก็ใส่หัวไปได้เหรอ
แต่เธอไม่อยากจะรู้เรื่องวิญญาณกับเลิฟเหรอ
พวกนายอยากโชว์เรื่องนี้กับพวกเรามากขนาดนั้นเลยเหรอ ง่ายได้วิญญาณของเราเลยกันเนี่ย
ฮะ นี่แก
ฉันไม่รู้นะแกมันพูดออกมาเองนี่คริสเรามาสอนบทเรียนให้เจ้าโง่นี่กัน
What นี่พวกเธอกำลังทำอะไรเนี่ย
พวกเราอยู่ในการต่อสู้ นี่นายไม่รู้เรื่องนี้ยังไงเนี่ย
แต่ไม่มีใครรู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นถ้าสู้กันแบบนี้เจ้าโง่
ได้ ถ้ามันทำให้แกหุบปากได้แกก็รีบโชว์ให้พวกเราเห็นว่ามันทำยังไง
ไม่ต้องห่วง มันจะไม่นานหรอก